เคยไปโชว์อะไรฮะ
อ๋อ หมายความว่า
ผมมีม้าผมชอบผมขี่เล่นที่บ้าน
หมายความว่าขายเข้าไป
ครับ พอเขามาซื้อเราแล้วเนี่ยผมก็จะบอกว่ามีรถผมติดต่อให้ได้อะไรให้ได้ถูกกว่าด้วยพวกรถขนวัวขนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมารู้จัก กันบางส่วนแล้วเขาก็อยากให้เราไปส่งเราได้ไปนู่นแล้วก็ยังไปแนะนำ
อืม
เรื่องคอกเรื่องสถานที่ให้เขา
อืม
ของผมเองมันก็ยังไม่พอดีเพราะว่า ผมไม่ได้เริ่มตั้งใจที่จะวางแผนให้มันเป็นคอกม้าไงฮะ มันคือเป็นบ้านแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นม้าแล้วทีนี้มันมีเยอะขึ้นก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มไป
อืม ค่อยเติมไปเรื่อย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนเป็นคอกม้ามันจะประโยชน์มันจะใช้ได้มากกว่านี้ที่บ้านผมต้องใช้มุ้งตลอดมุ้งยังเอาไม่อยู่หรอกครับ
อันนั้นมีมุ้งด้วย ยุงดู
ยุงมันเยอะธรรมชาติมันคือพอมีกลิ่นคาวสัตว์เข้าทุกตัวครับม้าที่บ้านผมถ้าอยู่ที่เนี่ยนอนคอกทุกตัวถ้าอยู่ในไร่จะอยู่คอกรวม
พวกนี้เข้าคอกไหม อืม
เพราะว่าการเข้าคอกเนี่ย มันจะได้ประโยชน์เรื่องหนึ่งเวลาม้ามันเข้ามาปุ๊บแล้วมันเป็นปกติไหม เป็นปกติคือถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะหิว
อืม
มันจะต้องกินอาหารเลยเพราะเนี่ยตาเตรียมอาหารไว้ที่คอกพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยผมไม่ต้องจูงทีละตัวนะผมเปิดแล้วมันจะวิ่งเข้าคอกใครคอกมันเลย
รู้ว่าอาหารรอไหม
ใช่แล้วก็พอสักครึ่งชั่วโมงเราเดินดูได้ว่ามันกินหมดไหม ถ้าตัวไหนมันกินไม่หมดแสดงว่ามันไม่ปกติแหละ
อืม อืม
ก็ต้องไปเอามาดูแล้วเข้าซองเช็คตั้งแต่เล็บ แต่ดูว่ามันเป็นอะไร ถ้าเล็บไม่เป็นไรเงี้ยต้องลองวัดไข้ ไข้ไม่มีก็ต้องลองเปิดปากดูฟันอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เสียม้าถ้าเราเห็นอะไรนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันไปเจอมันอีกทีมันนอนมันลุกไม่ได้ก็แย่แล้ว ถ้าเฮียเลี้ยงม้านะแล้วเฮียลองใช้เด็กที่บ้านไปดูอ่ะ เฮียมี5คำถามเด็กก็ต้องเดิน5ครั้งเชื่อผมได้เลย
อืม
ลองถามได้เลยว่าลองไปดูซิว่าม้าตัวนี้กินอาหารหมดไหมเขาก็จะเดินกลับไปแล้วเขาจะมาบอกว่าหมดหรือไม่หมด ถามต่อไปแล้วน้ำเรามีหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ดูครับเดี๋ยวไปดูให้ เราก็จะเดินกลับไปดูแล้วเราถามต่อว่าไม่หมดสมมติเขาบอกไม่หมดนะฮะไม่หมดแล้วสกปรกเปล่าไม่ได้ดูครับ แล้วเขาก็จะเดินกลับไปใหม่แล้วกลับมาว่าสกปรกหรือไม่สกปรกเขาจะตอบได้ทีละคำถามไง
อืม
แล้วก็ถามแล้วขี้มันนะไม่ได้ดูแต่คือถ้าเราเป็นเจ้าของเราต้องไปดูเลยทีเดียวแล้วมันจะทั้งหมด
อืม
เราจะรู้ว่าคือจะรู้ว่าม้าตัวนี้มันผิดปกติยังไงตอบเลยไม่ได้ครับต้องรู้ว่าม้าปกติเป็นยังไงก่อนแต่ละตัวไม่เหมือนกันครับ
อืม
แต่ละตัวไม่เหมือนกัน มันคือถ้าเกิดว่าเรา
ม้านี่ละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะ
เยอะครับเยอะกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยบ้านเรากับฝรั่งจะต่างกันนะครับ บ้านเราคือถ้าเศรษฐีมีคอกม้าเนี่ยคือมีตังค์แล้วก็ไปซื้อที่ซื้อม้านะเป็นคอกม้าแต่ขี่ม้าไม่เป็นหรอก แต่ฝรั่งที่มันเขียนหนังสือครับเขาเลี้ยงม้าเองทั้งนั้นไงฮะเก็บขี้ม้าเองอะไรเองมันถึงจะรู้ครับ
อืม ใช่ อืม
แล้ววันหนึ่งคือพอเด็กมีปัญหาเนี่ยเราไม่ซีเรียสเลย ใครก็ได้แต่บ้านเราคือถ้านั่นปุ๊บจะต้องง้อคนเลี้ยง
อืม
คนเลี้ยงจะเปลี่ยนบ่อย พอไม่ได้ดังใจปุ๊บเขาก็ไป
ใช่ใช่
<laughs> ทีนี้ว่าพอไปปุ๊บก็มีปัญหาฮะ
ก็เจ้าของเลี้ยงเอง
ถ้าคนชอบมันก็จบไหมฮะถ้าคนไม่ชอบเหนื่อย
ผมนี่ก็กะว่าคนละตัว
ครับ
เด็กอะ เล่นยังไงก็ตัวใครตัวมันแหละ
ทีนี้ว่าพอถ้าเราจะทำเรื่องโชว์มันก็ต้องหาม้าที่เอาไว้โชว์นั่นแหละนี่ผมก็ต้องแยกให้ชัดเจน
ใช่ มานิ่ง
ครับ
ๆแล้วก็โชว์ควงปืนบ่วงบาศเท่านั้นเองบางตัวอาจจะเล่นกระบองบ้างถ้าตัวจะได้
ครับ
แล้วก็ฟาดแส้
ครับทำอะไรให้เขาบ่อยๆอะฮะเขาจะรับได้ ม้ามันเป็นสัตว์ถูกล่าเพราะมันเห็นอะไรตอนแรกๆอะมันจะตกใจ แต่ว่าถ้าเขาได้เจอบ่อยๆมันจะเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่ว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงเขาต้องทำตัวให้เป็นจ่าฝูงเขาให้ได้
อย่างฝรั่งอะไรยังยิงปืนกันได้เลยนะ
ยิงปืนนี่เป็นเรื่องปกติมากเลยครับ
ปังปังปังอ่า
แต่ว่าขึ้นอยู่กับที่เฮียจะไปซื้อม้ามาบางทีบ้านเราอะไม่เข้าใจอะฝรั่งของเขาเนี่ย คือเขาเตรียมเรื่องสถานที่เรื่องอะไรมันดีฮะเรื่องรั้วเรื่องอะไรเขาว่าบ้านเราบางทีไปซื้อมาจากพวกเรื่องง่ายๆอะคนไม่ได้นึกอะฮะคือเขาเลี้ยงรวมกับวัว แล้วเขาใช้อะไรกันวัวคือลวดช็อต ใช้ลวดช็อตกันวัวก็ต้องมีถุงพลาสติกผูกตามลวด ม้ามันเคยโดนลวดช็อตที่มีถุงพลาสติกผูกนะฮะถ้าขี่มาเจอถุงพลาสติกมามันไม่ไปแล้วครับ
อืม
หรือถ้าถุงพลาสติกปลิวมาเนี่ยมันยกคนร่วงเลย คือรายละเอียดเล็กๆพวกนี้คนไทยคือต้องเจอถึงจะรู้ตอนนี้มันยังเจอกันน้อยไงฮะ
อืม อืม
เพราะมันเข็ดนะฮะ แต่ถ้าของฝรั่งเขาส่วนใหญ่เขาจะมีเรื่องที่ ปล่อยแปลงแล้วให้มันได้เจออะไรที่ผมพยายามเอาม้ามาขังหน้าบ้านเพื่อให้มันได้เจอรถ
อืม
ได้เจอได้ยินเสียงแตรจนมันเรื่องเป็นปกติเวลาเราไปขี่เอาข้างนอกมันจะได้ไม่กลัว เราต้องการให้มันเจอถึงเวลาก็ปล่อยแปลงปล่อยสลับอะครับ
แต่ของเราก็เสียงลำโพงอีก
ฮะ
มาโชว์เสียงลำโพงดัง
ครับครับ อย่างลำโพงกับแฟลชก็สำคัญ ที่ว่าม้าบ้านเราคือพอตัวไหนที่มันไม่ดุอ่ะมันกลายเป็นเรื่องแปลกแล้วแต่จริงๆมันต้องเป็นเรื่องปกติม้านี่ต้องสกรีนเรื่องอารมณ์เรื่อง หงุดหงิดเรื่องไม่ดุ จัดการ จัดการ